สวัสดีค่ะ พบกับรายการ แชท แพค เชียร์ Channel ค่ะ วันนี้นะคะฉันจะมาสอนทำขนมกระดาษค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นกรรไกรค่ะ อย่างที่สองนะคะเป็นถุงใส่น้ำจิ้มค่ะ เอามาใส่ช็อกโกแลตนะคะ อย่างที่สามนะคะก็จะเป็นหนังยางเอามามัดนะคะ อันที่สี่นะคะก็เป็นนี่ค่ะ มาแบนแบนแบนนะคะ ให้เหมือนขนมกระดาษนะคะ จะใช้เป็นขวดก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีค่ะ ใช้เป็นขวดน้ำนะคะ อย่างต่อไปค่ะเป็นช็อกโกแลตค่ะ ใช้ใส่ไว้แล้วนะคะ
ซื้อมาจากไหน ซื้อมาจากไหนคะ
ซื้อมาจากเซเว่นค่ะ และก็ที่ขาดไม่ได้คือ ขนมปังค่ะ วันนี้นะคะฉันจะทำเป็นสามแผ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย เราจะไปละลายช็อกโกแลตกันเลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำร้อนหรือว่าไมโครเวฟก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเชียร์ก็ไม่สบายนะคะ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายนะคะ ก็เลยต้อง ตั้งกล้องกันนะคะ โอเค เนี่ยช็อกโกแลตนะคะ ก็สามารถเอาไปตั้งน้ำร้อนได้นะคะ เดี๋ยวเราให้คุณแม่ช่วยกันนะคะ หรือจะเอาไปใส่ไมโครเวฟนะคะ หรือจะใช้แสงพระอาทิตย์ก็ได้ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่สอนทำขนมกระดาษนะคะ จาก Channel พี่ฝ้ายค่ะ ก็ไปสาสามารถไปติดตามกันได้นะคะ
ได้ไหมเนี่ย
โอเคค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็เป็นน้ำร้อนนะคะ เราก็ลองใช้ดูกันก่อนนะคะ
ไม่ได้
พี่ฝ้ายเนี่ยเขาจะใช้ไมโครเวฟใช่ไหม
นี่ละลายแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ละลายแล้วนะคะ
เริ่มจาก มันไม่ร้อนหรอคะ
ไม่ร้อน
โอ้ ก่อตัวกันเป็นก้อนเลยนะเนี่ย
น้ำร้อนเนี่ยก็สามารถให้ผู้ใหญ่ช่วยกันนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะช่วยกันค่ะ
ไม่ต้อง แอบนะ
นี่ค่ะ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆนะคะ ช็อกโกแลตเนี่ย ที่ซื้อมานะคะ
มันร้อนตรงไหน
โอเคค่ะ น้ำร้อนนะคะ ก็ให้ผู้ใหญ่ช่วยนะคะ อย่างที่เชียร์บอกไปเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้นะคะ น้องแชปก็ตั้งใจทำมากเลยค่ะ
ละลายหมดแล้วค่ะ
แป๊บนึงก่อน
อืม
อ่ะ เอารีด
ตอนนี้นะคะเราก็พักไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำ
รีดขนม
ทำขนมปังให้แบนเหมือนแผ่นกระดาษกันเลยค่ะฉันขอตัวทำก่อนนะคะ บางนะ
โอเคค่ะ ก็เอาให้มันบางเลยนะคะ เหมือนขนมกระดาษนะ
อืม
หรือเหมือนกระดาษ เอ สี่ นะคะ
อืม
ค่อยๆทำนะคะ อันนี้ ให้มันบางเลยนะคะ เราใช้เนี่ยขนมปังใช้แบบตัดเลยก็ได้นะ แต่เราเอามาตัดนะคะ ใช้มีด ตัดขอบของมันค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่านะคะ มันจะแบนนะคะบาง
นี่บางมากเลยค่ะ
ให้บางกว่านี้ป่ะ
แล้วก็
โอเคค่ะ ออกมานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้น้องแชทพูดกันบ้างนะคะ
บางมากเลยนะคะตอนนี้นี่ กลัวมันจะขาด
ของเชียร์ยังไม่ได้
ขั้นตอนต่อไปนะคะตัดขอบให้มันเรียบตรงเหมือนกระดาษค่ะ
ไม่ก่อน
โอเคค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ สังเกตเนื้อของมันก่อนนะคะ
เรา สวย ขั้นตอนนี้นะคะก็ระวังขาดกันด้วยนะคะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ เรา เอาตัวเนี้ยเข้าไมโครเวฟนะคะ แต่ตอนนี้ฉันยังไม่ได้หั่นให้มันเรียบตัวเหมือนแผ่นกระดาษมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มหั่นกันเลยค่ะ
เรานะคะก็จะใช้มีดหั่นนะคะ
ค่ะ หั่นเลยคุณแม่
ให้มันเหมือนกระดาษมากขึ้นค่ะ
ให้ตรงเลยนะ
ระวังมีดกันด้วยนะคะ หรือจะเป็นใช้กรรไกรก็ไม่คมนะคะ โอเค ระวังมือด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็ทำอย่างนี้นะคะ ไปจนหมดแผ่นกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำสามแผ่นนะคะ
อ่า
พอแล้ว
อร่อย
พอแล้ว
เราก็จะเข้าไมโครเวฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนหนึ่งนาทีค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราให้ดูขนมปังกันก่อนนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาถ่านไหนไปเข้าไมโครเวฟอ่ะ นี่ค่ะขนมปังที่เราจะเข้าไปในไมโครเวฟนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะช็อกโกแลตก็น่ากินมากเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไมโครเวฟกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องแมวเหมียวค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ห้องครัวกันค่ะ น้องแมวสุดน่ารักค่ะ โอเคค่ะเราก็ใช้หนึ่งนาทีไฟอ่อนนะคะ กับพลิกด้านด้วยนะคะ
อืม ไม่ถึงหนึ่งนาที ผิดแล้ว
เรานะคะก็ต้องสังเกตเนื้อของมันดูก่อนนะคะว่ามันเท่าไหนนะคะ คลิปนึงก็อาจจะผิดพลาดนะคะคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ
นี่นะคะคือหน้าตาของขนมปังที่อบแล้วค่ะ
น่ากินมากเลยค่ะแล้วก็กรอบกรอบเดี๋ยวเราต้องดูให้ได้ต่อไปช็อกโกแลตกันค่ะบายยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
เนี่ย เรานะคะก็จะเอาช็อกโกแลตใส่ถุงน้ำจิ้มค่ะ นี่ อืม น่ากินจังเลย อยากลองชิมแล้วอ่ะ
ระวังเลอะด้วยนะคะเพื่อนๆ
ร้อนอยู่ไหมคะ ร้อนอยู่ไหมคะ
อืม
ฮะ
ไม่ร้อนแล้ว
ไม่ร้อนแล้วนะคะเช็ดขอตัวง่ำก่อนเลยค่ะ ตรงนี้นิดนึง
ไม่ร้อน อืม
หึ อร่อยค่ะ อื
อืม
อ
เราจะใช้โชกี้นะคะหรือจะเป็นแยมอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ
ลองชิมไหมพี่เชียร์
พอแล้ว แล้วก็มัด
แล้วก็จะใช้หนังยางมัดนะคะ เรามัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ต่อไปนะคะเราก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ โอเคค่ะถ้าใครนะคะเหลวนะคะก็สามารถเอาเข้าตู้เย็นได้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
แม่หนูขอทำก่อน อันนี้ของแม่นะ แม่ทำเป็นรูปอะไรแม่
ทำรูปตามใจชอบเลยนะคะ
อ่ะต่อไปตามพี่เชียร์
บีบบีบบีบให้มันเต็มเต็มดิ
อย่าบีบหมดนะ
ไม่ใช่ให้มันเต็ม บีบลงมาให้เต็มอ่ะเชียร์ มันเละไป
หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ
โอเคค่ะช็อกโกแลตนะคะก็เหลวเกินไปนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะวิธีการเข้าตู้เย็นนะคะ สองถึงสาม นาทีนั่นเองค่ะ อันนี้เชียร์ทำชิมไปแล้วนะคะ ถ้าช็อกโกแลตที่เหลือเนี่ย ก็สามารถเอามาจิ้มแล้วก็กินง่ำเข้าปากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราแชท
กิน
สร้างสรรค์ผลงานค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวกินค่ะ โอเคค่ะหน้าตาของขนมกระดาษนะคะ
ก็แต่ขนมปัง
ที่พวกเราทำกันเองค่ะ
เอ๊ะ กินเยอะเดี๋ยวฟันผุหมดแล้วน่ะ
เริ่มกินกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้
ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ
หน้าตาออกมาน่ากินมากเลยนะคะของเชียร์
อันนี้ของน้องแชทค่ะนี่ อันนี้ของคุณแม่ อันนี้ของพี่เชียร์ค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อืมอืมอืม